คลิปนี้พามาดูบรรยากาศการรดน้ำของหัว Big gun กันค่ะ เราได้มีโอกาสนะคะเข้าไป service งานนะคะ ชุดนี้ทั้งหมดนะคะลูกค้าเป็นคนติดตั้งเองค่ะ ซึ่งนะคะอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นระบบการเกษตรหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ ถ้าใครกำลังคิดอยากจะใช้นะคะหัวประเภทนี้อยู่นะคะ ไปดูข้อมูลของผู้ที่ใช้จริงนะคะ ในกลุ่มระบบน้ำอัตโนมัติสำหรับผู้เริ่มต้นได้นะคะ เราได้แชร์ความรู้กันอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศการรดน้ำนะคะ ซึ่งถ้าเราจะใช้หัวประเภทนี้นะทุกคนจำไว้เลยนะคะ แรงดันต้องถึงนะคะ แล้วก็หัวเนี่ยค่อนข้างที่จะมีราคาแพงอยู่นะคะ ก็ในเรื่องของระบบนะคะก็จะมีเซนซิทีฟอยู่บางจุดนะคะ ซึ่งข้อมูลพวกนี้เราแชร์กันไว้หมดแล้วค่ะ นี่นะคะมาโชว์แค่ละอองน้ำนะคะ บรรยากาศเป็นแบบนี้นะคะเผื่อใครอยากจะได้ให้ศึกษาดีๆก่อนนะคะ จะได้เหมาะสมกับการใช้งานและก็งบประมาณที่เรามีค่ะ